สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง มิ้มรังใหญ่ของเรา ผึ้งมิ้มรังใหญ่ของเรา มันหนีไปอยู่ไหนไม่รู้แล้วค่ะ หนีตอนไหนเราก็ไม่ได้ดูมันเนาะ มีแต่มดเต็มเลยนะคะเนี่ย พี่น้อง อันนั้นเป็นไข่ของมันหรืออะไร เราก็ไม่รู้นะคะ น้ำหวานก็ไม่เห็นมี พอมดเต็มหมดเลยนะคะ พี่น้อง เสียดายจังเลย ว่าจะเอาไว้ เมื่อไหร่ก็ไม่เอาเข้าไปกินสักทีเนาะ น้ำหวานมันอะ เลยไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย โอ้โห เสียดายมากเลยนะคะ เนี่ย เป็นเพราะมดมากวนมันหรือเปล่าคะ มันถึงเป็นแบบนี้เนาะ พี่น้อง เสียดายมากเลยนะคะ ผึ้งมิ้มของเรา นี่ค่ะ เหลือแต่อย่างนี้นะคะ ว่าเอ๊ะ ทุกวันก็เห็นมันมีแม่ของมันอยู่เต็มเนาะ สามวันนี้เราไม่ได้มาดูนะคะ มันกลายเป็นแบบนี้เนาะ เสียดายมากๆเลย เขาไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ เราก็ไม่ได้มากวนเขานะคะ แต่ว่ามีมดมากวนเขาเนาะ มดเยอะมาก เขาก็คงจะหนีเพราะมด มาแย่งกินน้ำหวานของเขาละมั้ง นี่ค่ะ ไปหมดเลย ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่เคยเจอ เสียดายมากๆนะพี่น้อง หวังจะกินน้ำหวานสักหน่อยเลยไม่ได้กินเลย อื้อหือ ดูสิคะ รังใหญ่ๆ ข้างในมันจะมีไข่ไหมเนี่ย นี่คืออะไรของมันไม่รู้นะ เพราะมดเข้าไปกินเต็มเนาะ อ๋อ ค่ะเนี่ย ยังไม่ทันได้น้ำหวานมันเลยนะคะนี่ อืม มดอยู่เต็มเลย เพราะมดมารบกวนมันนี่แหละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษา ทุกครอบครัวนะคะ